สวัสดีค่ะพี่ปลานะคะจากช่อง Neena Plaza นะคะวันนี้พี่ปลามีความรู้ในเรื่อง ของ น้ำมันสกัดต่างๆนะที่จะมาฝาก น้องๆแล้วก็เพื่อนๆสาวๆนะคะที่ชอบใช้น้ำมันในการบำรุงดูแลผิวนะคะวันนี้เป็นคิวของน้ำมัน Jojoba Oil นะคะน้ำมัน Jojoba Oil ดีต่อผิวเรายังไงเรามาดูกันนะคะมาฟังกันดูนะคะ น้ำมัน Jojoba Oil เนี่ยเขาเป็นน้ำมันที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขาจะเป็นน้ำมันนะคะที่มีคุณสมบัติคล้ายคลึงกับน้ำมันที่อยู่ใต้ผิวหนังของมนุษย์เรามากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นน้ำมัน Jojoba Oil จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในการที่จะนำมาทำเครื่องสำอางครีมประทินโฉมนะคะไม่ว่าจะเป็นครีมรักษาผิวครีมรักษาหน้าครีมบำรุงผิวพรรณต่างๆนะคะก็จะมีส่วนผสมของน้ำมัน Jojoba Oil นะคะเข้ามาร่วมด้วยนะคะ คุณสมบัติเด่นโดดเด่นของเขานะมีเยอะมากนะคะคุณสมบัติที่ดีต่อสภาพผิวเราก็อย่างเช่น ช่วยในการรักษาสิวนะคะรอยจุดด่างดำ หรือว่าผิวแตกลายนะคะผิวแตกลายเมื่อเราใช้ไปนานๆนะคะทั้งผิวแตกลายทั้งจุดด่างดำเนี่ยก็จะสามารถลบเลือนหายไปได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้น้ำมัน Jojoba Oil นะคะในการดูแลสภาพผิวได้ นะคะไม่ทำให้ผิวแพ้ไม่อุดตันรูขุมขนนะคะแล้วก็ที่สำคัญทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะผิวสวยใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะน้ำมัน Jojoba Oil จะมีอยู่2ตัวนะคะ ตัวแรกเป็น Jojoba Oil Refine นะคะตัวนี้เป็นน้ำมัน Jojoba Oil ที่ได้รับการสกัดเรียบร้อยนะคะเขาจะกัดเอากลิ่นและสีนะคะออกไป ตัวนี้เหมาะสำหรับในการทำพวกเครื่องสำอางที่เป็นครีมนะคะเพราะว่าเมื่อผสมลงไปแล้วเนี่ยจะไม่มีสีและกลิ่นของน้ำมัน Jojoba Oil มารบกวนนะคะส่วนตัวที่2นะคะจะเป็น Jojoba Oil Golden นะคะตัวนี้จะมีสีเหลืองเป็นธรรมชาติสีเหลืองสีทองนะคะ ก็คือถ้าพูดกันตามหลักความจริงแล้ว น้ำมันอะเมื่อเราเอาไปสกัดออกเนี่ย มันก็จะต้องมีสารประกอบตัวอื่นนะคะที่หลุดออกไปด้วยพี่ปาว่า ถ้าเรามีซีเรียสเรื่องกลิ่นแล้วก็เรื่องสีนะคะ พี่ปาอยากแนะนำให้ใช้ตัว Jojoba Oil Golden ซึ่งเป็น Jojoba Oil ธรรมชาติเลยเราสามารถซื้อน้ำมัน Jojoba Oil ที่เป็นธรรมชาติเลยมาดูแลผิวพรรณของเราได้ โดยที่ไม่ต้องผสมอะไรเลยเพราะว่าเขามีวิตามินอ e อยู่แล้ววิตามินอ e ช่วยในเรื่องฟื้นฟูสภาพผิวนะคะใครๆก็รู้ดีนะคะแล้วที่สำคัญ น้ำมัน Jojoba Oil เองเนี่ยเขามีสารสกัด ที่เป็นสารกันแดด ใครจะรู้นะคะ SPF 4 เลยนะคะ ก็ถือว่าโออยู่นะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่สารสกัด ที่เป็นสารกันแดดโดยตรง แต่เขามีสารกันแดดอยู่ในตัวของเขานะคะ ป้องกันแสงแดดนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ ผิวที่โดน แดดเผาไหม้อะนะคะ เวลาที่เราออกไปข้างนอกแล้วโดนแดดเผามาเนี่ย เราสามารถใช้น้ำมัน Jojoba Oil ช่วยในเรื่อง ของการทำให้ผิวไหม้ของเราเนี่ยหายได้นะคะ จะเห็นว่าคุณสมบัติดีขนาดนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ รีบไปหาน้ำมัน Jojoba Oil มาใช้กัน คุณสมบัติเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือ เขาจะช่วยในเรื่องของการอุ้มน้ำใต้ผิวได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเวลาที่เราใช้น้ำมัน Jojoba Oil ไปแล้วเนี่ย ผิวของเราจะไม่ค่อยแห้งนะคะ จะไม่ค่อยแห้ง เพราะว่าเขาจะช่วยกักเก็บน้ำใต้ผิวให้อยู่ได้นานที่สุดนะคะ อย่าลืมนะคะ ฟังพี่ปาเล่าให้ฟังแล้วพูดให้ฟังแล้วนะคะ น้ำมัน Jojoba Oil ดีขนาดนี้ อย่าลืมไปหาซื้อมาใช้นะคะ มาใช้ในการดูแลความสวยความงามของเรา เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ เป็นสโลแกนของพี่ปาเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าพี่ปาจะเอาความรู้ในเรื่องของสารสกัดน้ำมันต่างๆนะคะ มาแชร์ให้น้องๆพี่ๆนะคะ ได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับการรับฟังขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย